หน้ากระดานแถวเดียวระยะเอาเร็ว
ครับซึ่งลักษณะของแถวหน้ากระดานนะครับก็จะมีตั้งแต่หน้ากระดานแถวเดียว นะครับและหน้ากระดานตั้งแต่สองแถวขึ้นไป ครับซึ่งผู้ควบคุมแถวนะครับ จะห่างจากผู้เรียก นะครับประมาณหกเก้า นะครับ ในลักษณะแถวหน้ากระดานนะครับถ้าแถวเดียวถ้าไกลนะครับผู้คุมแถวสามารถตรวจสอบแถวได้ นะครับโดยการวิ่งไปที่กึ่งกลางของแถว
นิ่ง นับหนึ่งสองสาม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบสิบสองยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบหนึ่งสามสิบสองสามสิบสี่ห้าสามสิบหก
นับสี่นับหนึ่งสองสามสี่หนึ่ง
สองหนึ่งสี่หนึ่งสองสาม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 สี่หนึ่งสองสองสี่
นับตลอดเต็มหนึ่งสองสามสี่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบหนึ่งยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบหนึ่งสามสิบสองสามสิบสี่สามห้าสามสิบหกสามสิบหกได้
และหน้ากระดานนะครับตั้งแต่ สองแถวขึ้นไปนะครับเมื่อเปลี่ยนที่ นะครับ จากการเรียกแถวนะครับต้องเป็นการออกคำสั่งใหม่
ฝังเรียบแถว หน้ากระดานสี่แถวระยะให้ หนึ่ง สองสามสี่
ซึ่งการตรวจแถวนะครับ ตรวจแถวนะครับผู้ผู้แถวสามารถตรวจแถวได้นะครับโดยวิ่ง ไปที่หัวแถวนะครับและสไลด์ตัวด้านข้างมองแต่ลำดับนะครับเมื่อดูเรียบร้อยนะครับวิ่งกลับเข้าที่เดิม
นิ่ง
และต่อไปนะครับเป็นการนับในลักษณะแถวหน้ากระดาน
นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า นับสองนับหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
เมื่อนับผิดนะครับผู้ผู้แถวสั่งนับใหม่
นับไปนับสองนับหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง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 
การนับในรูปแบบแถวหน้ากระดานนะครับจะนับตลอดทั้งแถว นับตามจำนวน
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
หนึ่งสอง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 
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
การนับทั้งแถว
นับตลอดนับ
หนึ่งสองสามสี่
เมื่อนับผิดนะครับ
นับใหม่นับ
หนึ่งสองสามสี่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สิบเจ็ด
แปดเก้า
ยี่สิบยี่สิบหนึ่งยี่สิบสองสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบหนึ่งสามสอง
สามสาม
สามสี่
สามห้า
สามหกสามสิบหกได้
นะครับในรูปแบบแถวหน้ากระดานนะครับจะมีการเปิดแถวนะครับ
หัวแถวเป็นหลักเปิดระยะตั้งแถว
ในส่วนของการเปิดแถวนะครับใช้ในการฝึกบุคคลท่ามือเปล่า นะครับหรือท่ากายบริหาร
นิ่ง
นะครับ
นับหนึ่ง
สองสามสี่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เมื่อเปิดแถวแล้วนะครับต้องปิดแถว เมื่อจบภารกิจปิดแถว
หัวแถวเป็นหลัก ปิดระยะตั้งแถว
นะครับเมื่อหัวแถวเป็นหลักนะครับต่อไปก็ท้ายแถว นะครับ
นิ่ง ท้ายแถวเป็นหลักเปิดระยะตั้งแถว
คือท้ายแถวเป็นหลักนะครับทุกคนต้องสลับหน้าไปทางที่ท้ายแถวการแยกคู่ขานะครับจะอยู่ทางด้านหัวแถวแล้ว
นิ่ง นับ
ไม่มีการนับ เปิดแถวแล้วปิดแถว
ท้ายแถวเป็นหลัก ปิดระยะตั้งแถว
นะครับ
นิ่ง
และต้อง